พนมเปญในยามค่ำคืน สว่างไสวด้วยแสงไฟจากถนนและอาคาร แต่เบื้องลึกกลับอบอวลด้วยความไม่พอใจของประชาชน กลุ่มคนหนุ่มสาว นักศึกษา และแรงงาน เริ่มรวมตัวกันตามจัตุรัสและตลาดกลางเมืองหลวงที่เคยคึกคัก กลายเป็นเวทีแห่งการเรียกร้องเสียงดังสนั่น ความโกรธสะสมยาวนาน แปรเปลี่ยนเป็นพลังที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้ ผู้คนถามกันเองว่า เหตุใด ระบอบที่ครอบงำมาเนิ่นนานจึงเริ่มสั่นคลอนในเวลานี้ คำตอบไม่ได้อยู่เพียงการเมือง หากยังรวมถึงชีวิตประจำวันของประชาชนที่ถูกกดดัน เศรษฐกิจที่ไม่อาจพยุงค่าครองชีพ การทำงานที่เหน็ดเหนื่อย แต่รายได้ไม่พอเลี้ยงครอบครัว ปัญหาทั้งหมดนี้รวมตัวกันเป็นชนวนไฟ การประท้วงจึงไม่ใช่เพียงเรื่องอุดมการณ์ หากคือเสียงของท้องหิว และความฝันที่ถูกพรากไป ระบอบฮุนที่เคยมั่นคงด้วยการควบคุมกฎหมายและกองกำลัง เริ่มเผชิญความท้าทายใหม่ เสียงปราศัยบนเวทีชั่วคราวสะท้อนถึงความกล้าหาญ มีการชูป้ายเรียกร้องเสรีภาพ ความยุติธรรมและการเปลี่ยนแปลง เสียงตะโกนก้องผสานกับเสียงกลองและนกหวีด เหมือนจะเขย่าอำนาจที่ยืนนิ่งมายาวนาน ภาพเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นบ่อยในประวัติศาสตร์กัมพูชา แต่ครั้งนี้แตกต่างออกไป เพราะประชาชนไม่เพียงต่อต้าน แต่พวกเขาเชื่อว่าอาจสร้างทางเลือกใหม่ได้จริง กระแสข่าวลือแพร่สะพัดว่าผู้มีอำนาจบางส่วนเริ่มลังเล ไม่มั่นใจว่าจะสามารถรักษาความสงบได้ การปิดกั้นสื่อไม่สามารถหยุดยั้งการสื่อสารของคนรุ่นใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีแพร่ข่าวอย่างรวดเร็ว ทุกภาพการชุมนุม ทุกเสียงตะโกนถูกส่งต่อไปทั่วประเทศ กลายเป็นแรงกระเพื่อมที่ตอกย้ำว่า ระบอบไม่อาจปิดตาประชาชนได้อีกต่อไป คำถามใหญ่คือเสียงจากถนนจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงรูปธรรม หรือจะถูกกดทับเหมือนหลายครั้งที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ชัดเจนคือพลังของประชาชนได้แสดงออกแล้ว และยากที่จะหวนกลับคืน ความหวังเริ่มงอกงามแม้ยังเผชิญการปราบปราม ความไม่แน่นอนนี้เองที่ทำให้สถานการณ์น่าติดตามยิ่ง ค่ำคืนยังคงยาวนาน เสียงตะโกน เราไม่ทน ดังก้องไปทั่วพนมเปญ เหมือนระฆังที่บอกว่า ประเทศกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาชี้ชะตา ไฟการเมืองที่ปะทุในวันนี้ อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของคลื่นยักษ์ ที่พร้อมพัดโค่นทุกสิ่งที่ขวางหน้า ระบอบฮุนกำลังถูกทดสอบอย่างไม่เคยมีมาก่อน และโลกภายนอกต่างจับตามองว่ากัมพูชาจะเดินไปทางใดต่อ เมื่อมองไปที่โรงงานสิ่งทอรอบกรุงพนมเปญ ภาพที่เคยคึกคักกลับกลายเป็นเงียบสงัด เครื่องจักรหยุดหมุน คนงานที่เคยนั่งเรียงรายบนโต๊ะเย็บผ้า เดินออกมาพร้อมสีหน้าอ่อนล้า หลายแห่งปิดประตูลงกระทันหันด้วยเหตุผลว่าออเดอร์จากต่างประเทศหายไป ผู้คนที่เคยหวังรายได้ประจำเพื่อส่งกลับบ้านเกิดต้องเผชิญกับคำว่าตกงานโดยไม่ทันตั้งตัวทำไมเศรษฐกิจที่เคยโตวันโตคืนของกัมพูชาจึงสะดุดอย่างรุนแรงเช่นนี้คำตอบเริ่มต้นจากภาคการส่งออกที่พึ่งพิงต่างประเทศมากเกินไป เมื่อเศรษฐกิจโลกชะลอตัว อุตสาหกรรมสิ่งทอที่เคยเป็นเสาหลักจึงสั่นสะเทือนทันที ขณะเดียวกันภาคท่องเที่ยวที่เคยรองรับผู้มาเยือนนับล้านก็ซบเซา เมืองท่องเที่ยวอย่างเสียมราฐที่เคยแน่นขนัดด้วยผู้คน กลับเหลือเพียงเสียงลมพัดตามถนน ค่าเงินเรียลที่เคยนิ่งเริ่มสั่นไหว ร้านค้าในตลาดต้องปรับราคาสินค้าทุกสัปดาห์ ความเชื่อมั่นของประชาชนต่ออนาคตค่อยๆเลือนหาย บางครอบครัวต้องขายทรัพย์สินเพื่อนำเงินมาใช้จ่ายประจำวัน ภาพเช่นนี้สะท้อนว่าความเปราะบางทางเศรษฐกิจได้กลายเป็นแรงกดดันหนักหน่วงต่อรัฐบาล และยิ่งทำให้ความไม่พอใจของประชาชนรุนแรงขึ้น เสียงบ่นในตลาดเริ่มดังขึ้นทุกวัน แม่ค้าพูดว่าของแพงเกินไป ลูกจ้างโรงงานบ่นว่าไม่มีรายได้พอเลี้ยงลูกหลาน เกษตรกรที่เคยส่งผลผลิตไปยังเมืองใหญ่ กลับต้องทิ้งผลไม้เพราะราคาตกต่ำ ความทุกข์ยากกระจายไปทั่ว ไม่ใช่เพียงในเมืองหลวง หากยังลามไปถึงชนบท ผู้คนจึงเริ่มตั้งคำถามว่า โครงสร้างเศรษฐกิจที่พึ่งพาต่างชาติมากจนเกินไปนั้นเป็นกับดักหรือไม่ การลงทุนที่เคยไหลเข้ามาพร้อมเงื่อนไขทางการเมืองและผลประโยชน์เฉพาะกลุ่ม กลับกลายเป็นสิ่งที่ผูกพันประเทศให้เปราะบางยิ่งขึ้น เมื่อพายุเศรษฐกิจพัดมา กัมพูชาไม่มีเกราะป้องกันที่แข็งแรงพอจะต้านทาน สิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่าคือความสัมพันธ์ระหว่างวิกฤตเศรษฐกิจกับพลังการประท้วงบนท้องถนน เมื่อความหิวและความจนจับมือกับความไม่พอใจทางการเมือง คลื่นลูกใหม่จึงก่อตัวอย่างน่ากลัว ระบอบที่เคยมั่นคงกำลังเผชิญการท้าทายจากสองทิศทางพร้อมกัน เศรษฐกิจที่ล่มสลายจึงไม่ใช่เพียงปัญหาตัวเลขในบัญชี แต่มันคือไฟที่โหมกระพือการเปลี่ยนแปลงของสังคม ค่ำคืนที่ผ่านมาชาวบ้านหลายแห่งรวมตัวกันไม่ใช่เพื่อประท้วงทางการเมืองเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อร้องขอความช่วยเหลือด้านเศรษฐกิจ เสียงเหล่านี้ผสานเข้ากับการเคลื่อนไหวที่ขยายตัวทำให้รัฐบาลไม่อาจเพิกเฉยได้อีกต่อไป คำถามใหญ่กำลังดังขึ้นในทุกหัวเมืองว่า หากเศรษฐกิจยังไม่ฟื้น ระบอบฮุนจะรับมืออย่างไร เช้าวันใหม่ในเขตอุตสาหกรรมรอบเมืองพนมเปญ เสียงเครื่องจักรที่ควรดังสนั่นกลับเงียบงัน ประตูโรงงานปิดตาย คนงานหลายพันชีวิตยืนรอด้วยความสับสนและสิ้นหวัง เหตุการณ์เช่นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแห่งเดียว แต่กระจายไปทั่วประเทศ คลื่นของความไม่มั่นคงทางเศรษฐกิจกำลังซัดกระแทกผนังการเมืองอย่างรุนแรง เหตุใดการเมืองกับเศรษฐกิจจึงเกี่ยวพันกันแน่นหนาเช่นนี้ เมื่อโรงงานสิ่งทอปิด คนงานนับหมื่นตกงาน พวกเขาไม่ได้เพียงสูญเสียรายได้ แต่ยังสูญเสียศรัทธาต่อรัฐบาลที่ไม่สามารถปกป้องอนาคตได้ การออกมาชุมนุมจึงไม่ได้มีเพียงนักศึกษาและนักกิจกรรม หากยังมีแรงงานหญิงชายที่เคยเงียบงัน แต่วันนี้พร้อมตะโกนเรียกร้อง ภาพถนนที่แน่นขนาดด้วยผู้ประท้วงถือป้ายว่าขอข้าวกิน ขอความยุติธรรม กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเชื่อมต่อระหว่างปากท้องและอำนาจทางการเมือง คำขวัญที่ดังขึ้นบนถนนไม่ใช่เพียงการทวงสิทธิ แต่เป็นการฟ้องร้องความล้มเหลวของระบอบที่ยืนยาวเกินครึ่งศตวรรษ เสียงตะโกนแต่ละครั้งเหมือนหินก้อนใหญ่ที่ขว้างใส่กำแพงอำนาจ สิ่งที่เกิดขึ้นยิ่งทำให้พลังประชาชนรวมตัวกันหลากหลายกว่าที่เคย ทั้งแรงงานในโรงงานทอผ้า คนขับรถตุ๊กๆ ชาวบ้านในตลาด ต่างรวมพลังกับนักศึกษาและนักวิชาการ ภาพเหล่านี้สะท้อนพลังของสังคมที่เชื่อมกันด้วยความเจ็บปวดร่วม การเมืองไม่อาจแยกตัวจากเศรษฐกิจอีกต่อไป นักวิเคราะห์เริ่มตั้งคำถามว่า หากแรงกดดันทางเศรษฐกิจยังเพิ่มขึ้น รัฐบาลจะเลือกใช้วิธีใด จะเป็นการอัดฉีดเงินเพื่อซื้อเวลา หรือจะเป็นการใช้กำลังเพื่อปราบปรามผู้ชุมนุม แต่ไม่ว่าทางเลือกใด ก็ดูจะไม่อาจแก้ปัญหาที่แท้จริงได้ เพราะรากของวิกฤตคือความไม่สมดุลระหว่างผลประโยชน์ของชนชั้นนำกับชีวิตของคนส่วนใหญ่ คืนหนึ่งเมื่อแสงไฟถนนส่องลงบนฝูงชน ผู้คนต่างโบกเทียนไขและร้องเพลงชาติ น้ำเสียงสั่นสะเทือนหัวใจผู้ฟัง ความมืดที่ปกคลุมพนมเปญกลับเต็มไปด้วยพลังแห่งความหวังและความท้าทาย การรวมตัวเช่นนี้เป็นสัญญาณว่าการเมืองกับเศรษฐกิจได้หลอมรวมจนไม่อาจแยกออกจากกัน วิกฤตของปากท้องได้กลายเป็นไฟที่เผาไหม้เสาหลักของระบอบ ประชาชนจำนวนมากเริ่มเชื่อว่าตนเองไม่ใช่ผู้ถูกกระทำอีกต่อไป แต่คือผู้กำหนดชะตาประเทศ ภาพคนงานจับมือกับนักศึกษากลายเป็นภาพจำของประวัติศาสตร์กัมพูชา พลังนี้ไม่เพียงกดดันรัฐบาล หากยังประกาศต่อโลกว่า ระบอบที่ไม่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนกำลังถูกท้าทายอย่างถึงที่สุด เบื้องหลังความเงียบสงบที่ผู้ปกครองพยายามสร้างขึ้น กลับเต็มไปด้วยเครือข่ายอำนาจที่ซ่อนตัวมายาวนาน ตระกูลฮุนไม่ได้ครองเพียงตำแหน่งการเมือง หากยังควบคุมเศรษฐกิจ สื่อและกองทัพอย่างแนบแน่น เหมือนใยแมงมุมที่ขึงคลุมทั้งประเทศ ทุกเส้นสายโยงเข้าสู่ศูนย์กลางเดียวกัน และศูนย์กลางนั้น คือบ้านของผู้นำที่ทุกคนรู้จัก หลายคนตั้งคำถามว่าเหตุใดระบอบนี้จึงยืนยาวกว่าครึ่งศตวรรษ คำตอบอยู่ที่การผูกผลประโยชน์ระหว่างชนชั้นนำ การแต่งตั้งญาติและเครือญาติในตำแหน่งสำคัญ การมอบสัมปทานเหมือง แผ่นดิน และโครงการใหญ่ให้กับกลุ่มธุรกิจที่ภักดี ทุกการตัดสินใจจึงไม่ใช่เพียงเรื่องการบริหารประเทศ แต่คือการปกป้องอำนาจที่สืบทอด สื่อที่ควรทำหน้าที่ตรวจสอบกลับถูกควบคุมอย่างเข้มงวด หนังสือพิมพ์และสถานีโทรทัศน์หลายแห่งอยู่ในมือเครือข่ายใกล้ชิดรัฐบาล เสียงวิจารณ์จึงถูกตัดทอนจนแทบไม่เหลือ ประชาชนที่กล้าออกมาแสดงความคิดเห็นถูกปิดปากด้วยกฎหมายหรือแรงกดดันจากเจ้าหน้าที่ เหมือนม่านหนาทึบที่บดบังความจริงไม่ให้เผยแพร่ แต่ในยุคที่ข้อมูลแพร่กระจายรวดเร็ว เสียงของประชาชนกลับหาทางออกมาได้เสมอ ข่าวการคอร์รัปชันและการกดขี่ ถูกส่งต่อผ่านโทรศัพท์และช่องทางที่รัฐไม่สามารถควบคุมได้ ความลับที่ซ่อนในมุมมืดเริ่มถูกเปิดเผยทีละน้อย ทำให้ความเชื่อมั่นที่ประชาชนมีต่อระบอบลดลงเรื่อยๆ สิ่งที่น่าคิดคือ เมื่อเครือข่ายอำนาจเข้มแข็งเพียงนี้ เหตุใดจึงเริ่มสั่นคลอน คำตอบอาจอยู่ที่แรงกดดันจากภายนอกและภายใน ภายนอกคือเศรษฐกิจที่ล่มสลาย ทำให้กลุ่มทุนบางส่วนเริ่มไม่มั่นใจ ภายในคือประชาชนที่ไม่หวาดกลัวอีกต่อไป เมื่อสองแรงกดดันนี้บรรจบกัน แม้แต่ใยแมงมุมที่ถักแน่นที่สุดก็อาจฉีกขาดได้ ค่ำคืนหนึ่งในทำเนียบรัฐบาล แสงไฟส่องลอดหน้าต่างออกมาเหมือนเป็นสัญญาณว่ามีการประชุมลับ เสียงกระซิบเล่ากันว่า ผู้นำสูงสุดและทายาทคนใหม่กำลังวางแผนรับมือวิกฤตที่รอบด้าน ความลับเหล่านี้ไม่เคยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ แต่ความรู้สึกของประชาชนกลับชัดเจนว่า ระบอบกำลังเผชิญทางตัน ผู้คนเริ่มพูดถึงการเปลี่ยนแปลงด้วยแววตาแน่วแน่ การรวมตัวของนักศึกษาและแรงงานไม่ได้เพียงเรียกร้องเศรษฐกิจ แต่ยังหมายถึงการท้าทายเครือข่ายที่อยู่ในมุมมืดมานาน ระบอบฮุนที่เคยมั่นคง จึงเหมือนปราสาทที่เริ่มร้าว แม้ภายนอกยังดูแข็งแรง แต่ภายในกำลังถูกกัดกร่อนอย่างต่อเนื่อง กลางย่านตลาดเก่าในพนมเปญ เสียงตะโกนผสมกับเสียงกลองและนกหวีดดังลั่นไปทั่ว บรรยากาศไม่ใช่เพียงการชุมนุม หากเป็นเทศกาลของพลังประชาชนที่ออกมาแสดงตัวตนอย่างไม่หวาดหวั่น แม่ค้าถือป้ายเรียกร้องความยุติธรรม คนงานยกมือโบกธง นักศึกษาใช้โทรโข่งอ่านคำประกาศ ความหลากหลายของผู้คนกลายเป็นภาพสะท้อนพลังใหม่ที่ยากจะหยุดยั้ง แต่ละคนต่างมีเรื่องราวที่ผลักดันให้ออกมาบนถนน ชาวบ้านจากชนบทเล่าว่า ผลผลิตขายไม่ได้ราคา ลูกจ้างโรงงานพูดถึงวันที่ถูกเลิกจ้าง นักศึกษาระบายความฝันที่ถูกปิดกั้น การรวมตัวของเสียงเล็กเสียงน้อยจึงกลายเป็นคลื่นใหญ่ที่สั่นสะเทือนระบอบเก่า น่าสนใจว่าความเจ็บปวดที่ต่างกันกลับหลอมรวมเป็นความต้องการเดียว คือการเปลี่ยนแปลง ค่ำคืนหนึ่งผู้ประท้วงนับพันนั่งลงพร้อมจุดเทียน เสียงเพลงชาติที่ดังก้องไปทั่ว สร้างบรรยากาศเหมือนเมืองทั้งเมืองกำลังร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์ แสงจากเทียนไขสะท้อนบนใบหน้าของผู้คนที่มุ่งมั่นไม่มีความกลัว มีเพียงความเชื่อว่าประเทศต้องเดินไปในเส้นทางใหม่ ภาพนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนในใจผู้ที่มองอยู่ห่างไกล และทำให้ผู้มีอำนาจเริ่มหวั่นไหว เด็กวัยรุ่นหลายกลุ่มเริ่มใช้โทรศัพท์ถ่ายทอดสดการประท้วงไปยังทุกมุมของประเทศ ภาพและเสียงเหล่านี้แพร่ไปอย่างรวดเร็ว ราวกับท้องถนนในพนมเปญได้เชื่อมต่อกับทุกหมู่บ้าน การประท้วงไม่ใช่เรื่องของเมืองใหญ่เท่านั้น แต่กลายเป็นเรื่องของชาติทั้งชาติ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเช่นนี้ สร้างแรงกดดันที่มากเกินกว่ารัฐบาลจะเพิกเฉย สิ่งที่น่าสนใจคือผู้คนที่ไม่เคยเกี่ยวข้องกับการเมือง กลับเริ่มกล้าพูดมากขึ้น คนขับรถตุกๆเล่าถึงความยากลำบากในการหาเลี้ยงครอบครัว พ่อค้าแม่ค้าบ่นถึงราคาของที่สูงจนขายไม่ออก พวกเขาไม่เคยคิดว่าตนเองจะกลายเป็นนักเคลื่อนไหว แต่เมื่อชีวิตถูกบีบจนถึงทางตัน เสียงของพวกเขาก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของพลังที่ก้องกังวาน กองกำลังตำรวจในเครื่องแบบดำยืนเรียงรายตามถนน พวกเขามองไปยังฝูงชนที่ไม่หวาดกลัว บางครั้งแววตาของเจ้าหน้าที่เองก็สั่นไหว เหมือนกำลังถามตัวเองว่าจะอยู่ข้างใด ระหว่างคำสั่งที่กดดันจากเบื้องบน กับเสียงจากประชาชนที่ก้องอยู่ตรงหน้า ภาพความลังเลนี้ยิ่งทำให้สถานการณ์ทวีความเข้มข้น เสียงจากท้องถนนไม่ใช่เพียงเสียงตะโกน หากคือเสียงสะท้อนจากหัวใจของผู้คนที่ต้องการอนาคตใหม่ ความหวัง ความโกรธ และความฝันได้หลอมรวมกันเป็นพลังมหาศาล เสียงนี้กำลังเขย่ารากฐานของระบอบฮุนให้สั่นสะเทือน และยังไม่มีใครรู้ว่าคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้จะพัดพาประเทศไปสู่ทิศทางใด เมื่อภาพการชุมนุมในพนมเปญถูกส่งต่อไปทั่วภูมิภาค สายตาของประเทศรอบข้างต่างจับจ้องมายังกัมพูชาทันที ไทย เวียดนาม ลาว และแม้แต่จีน ต่างติดตามสถานการณ์ด้วยความตื่นตัว เพราะรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงเรื่องภายใน หากอาจกระทบต่อดุลอำนาจทั้งภูมิภาค ไทยเฝ้าสังเกตใกล้ชิด เนื่องจากชายแดนยาวที่เชื่อมสองประเทศเต็มไปด้วยการค้าชายแดนและแรงงาน หากกัมพูชาสั่นคลอน เศรษฐกิจตามแนวตะเข็บแดนย่อมได้รับผลทันที เวียดนามเองก็หวั่นใจ เพราะประวัติศาสตร์ทั้งสองชาติเคยเต็มไปด้วยการแข่งขันและการแทรกแซง ความปั่นป่วนของกัมพูชาอาจเปิดประตูให้ความไม่แน่นอนขยายเข้าสู่พื้นที่ชายแดน สายตาที่คมชัดที่สุดมาจากจีน ประเทศที่ลงทุนอย่างหนักในกัมพูชา ทั้งท่าเรือ ถนน และนิคมอุตสาหกรรมมากมาย หากระบอบฮุนอ่อนแอลง จีนย่อมสูญเสียพันธมิตรที่สำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังอาจเปิดช่องให้อิทธิพลของคู่แข่งเข้ามาแทนที่ การเปลี่ยนแปลงในพนมเปญจึงเท่ากับการท้าทายยุทธศาสตร์ใหญ่ของปักกิ่ง อาเซียนในภาพรวมเองก็เผชิญความท้าทาย จะเลือกเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้น หรือจะก้าวออกมาเป็นตัวกลางเจรจา คำถามนี้สร้างแรงกดดันอย่างมาก เพราะหากไม่ทำอะไรเลย อาเซียนจะถูกมองว่าไร้พลัง หากแทรกแซงมากเกินไป ก็อาจกระทบความสัมพันธ์ระหว่างรัฐสมาชิก เสียงถกเถียงในที่ประชุมปิดประตู จึงดังขึ้นเรื่อยๆ ความน่าสนใจอยู่ที่แต่ละประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ได้มีท่าทีเดียวกัน ไทยอาจต้องการความสงบ เพื่อให้การค้าชายแดนดำเนินต่อไป เวียดนามอาจมองว่าเป็นโอกาสในการแทรกอิทธิพล ขณะที่จีนต้องการรักษาระบอบเดิม เพราะมั่นใจว่าเป็นมิตรต่อผลประโยชน์ตนเอง ส่วนชาติตะวันตกเฝ้ามองอยู่ห่างๆ แต่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า การเมืองกัมพูชากำลังกลายเป็นสมรภูมิการทูตที่เต็มไปด้วยเกมลับ มีข่าวลือหนาหูว่ามีการพบปะลับระหว่างนักการทูตต่างชาติในโรงแรมหรูใจกลางพนมเปญ หลายฝ่ายเชื่อว่ากำลังมีการต่อรองว่าจะยืนอยู่ข้างใดในสถานการณ์นี้ แม้ไม่มีหลักฐานชัดเจน แต่เพียงกระแสข่าวก็ทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดันและความสงสัย ประชาชนจำนวนไม่น้อย เริ่มพูดกันเองว่า เกมที่แท้จริงอาจไม่ได้เล่นบนท้องถนน แต่เกิดขึ้นในห้องประชุมที่ปิดตายจากสายตาสาธารณะ เมื่อทุกสายตาจับจ้องมาที่กัมพูชา ระบอบฮุนจึงไม่เพียงต้องเผชิญแรงกดดันจากประชาชนในประเทศ แต่ยังต้องต่อสู้กับการเพ่งเล็งของเพื่อนบ้านและมหาอำนาจ การเมืองภายในและภูมิรัฐศาสตร์ จึงพันกันแน่นเหมือนเงื่อนเชือกที่คลายไม่ออก ยิ่งรัดแน่น ยิ่งทำให้การขยับตัวลำบาก เสียงตะโกนของประชาชนในถนนพนมเปญจึงดังไกลกว่าที่คิด มันไม่เพียงสะเทือนทำเนียบรัฐบาล หากยังสะเทือนห้องประชุมในกรุงเทพ ฮานอยและปักกิ่ง สถานการณ์นี้กำลังจะกลายเป็นเวทีระดับภูมิภาคที่ทุกฝ่ายต้องเข้ามามีบทบาท และยังไม่มีใครคาดได้ว่าเพื่อนบ้านจะเลือกยืนอยู่ข้างใด ค่ำคืนที่แสงไฟในทำเนียบยังสว่างไสว บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจภายในกลุ่มผู้ปกครอง ระบอบฮุนที่เคยแข็งแรงราวกำแพงหินกำลังเผยรอยร้าวที่เห็นได้ชัด ทั้งในหมู่พรรคการเมืองเอง และกลุ่มผู้สนับสนุนทางเศรษฐกิจ ความศรัทธาที่เคยยึดโยงผู้คนกับผู้นำเริ่มเสื่อมคลายลงทีละน้อย ในพรรคที่ครองอำนาจมาหลายสิบปี มีเสียงกระซิบเรื่องความไม่พอใจ สมาชิกบางกลุ่มมองว่าการสืบทอดอำนาจจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูก อาจไม่มั่นคงอย่างที่คิด การบริหารที่ขาดความยืดหยุ่น และการกดดันประชาชนเกินไป อาจทำให้พรรคสูญเสียความชอบธรรม บทสนทนาลับในห้องประชุมกลายเป็นหัวข้อถกเถียงว่า จะปรับตัวหรือจะดึงดันไปจนสุดทาง กลุ่มทุนที่เคยหนุนหลังระบอบก็เริ่มลังเล เมื่อเศรษฐกิจดิ่งลง ธุรกิจหลายแห่งสูญเสียผลกำไร นักลงทุนต่างชาติถอนเงินออก ตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่เคยเฟื่องฟูก็เงียบเหงา ความมั่นใจในอนาคตลดต่ำลง จนทำให้กลุ่มทุนใหญ่เริ่มพิจารณาใหม่ว่า จะยังยืนเคียงข้างผู้นำต่อไปหรือไม่ ความลังเลนี้คือรอยร้าวสำคัญที่ค่อยๆ กัดกร่อนโครงสร้างอำนาจ ที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่า คือสัญญาณจากกองทัพ ซึ่งเป็นเสาหลักของระบอบ เจ้าหน้าที่ระดับกลางบางส่วน แสดงออกอย่างเปิดเผยว่า มีความกังวลต่อวิธีการจัดการกับผู้ชุมนุม เสียงเล่าลือว่า เจ้าหน้าที่บางหน่วยเริ่มไม่เต็มใจปราบปรามประชาชน หากข่าวนี้เป็นจริง จะหมายถึงการเปลี่ยนสมดุลภายใน ที่อาจทำให้สถานการณ์พลิกผันอย่างไม่คาดคิด ประชาชนเองก็มองเห็นความสั่นคลอนนี้ พวกเขาตั้งคำถามว่า หากกลุ่มทุนและกองทัพไม่ยืนข้างผู้นำแล้ว ระบอบจะเหลือพลังใดในการคงอยู่ ความเชื่อมั่นที่ลดลงนี้ทำให้การเคลื่อนไหวบนท้องถนนยิ่งมีแรงหนุน เสียงเรียกร้องจึงไม่ใช่เพียงเสียงต่อต้าน แต่เป็นเสียงที่ท้าทายศูนย์กลางอำนาจโดยตรง ในตรอกเล็กของพนมเปญ มีการพูดกันว่า มีการเจรจาลับระหว่างผู้แทนของชนชั้นนำบางกลุ่มกับนักกิจกรรม เพื่อหาทางออก เงื่อนงำเหล่านี้ยังไม่มีหลักฐานแน่ชัด แต่เพียงกระแสข่าวก็ทำให้ผู้คนตั้งคำถามมากขึ้นว่า ระบอบที่เคยปิดตายทุกประตูกำลังแอบเปิดช่องให้กับการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ภาพรวมจึงเหมือนปราสาทหินที่ยังตั้งตระหง่าน หากแต่มีกระแสลมแรงพัดใส่ไม่หยุด ก้อนหินแต่ละก้อนเริ่มคลายตัว ความศรัทธาที่เคยเหนียวแน่นกำลังหลุดออกทีละชิ้น ระบอบฮุนกำลังเผชิญไม่เพียงการประท้วงจากท้องถนน แต่ยังเผชิญการเสื่อมศรัทธาจากภายใน และนี่อาจเป็นแรงกดดันที่รุนแรงที่สุด ทุกเสียงที่แตกออก ทุกการถอนตัวของกลุ่มทุน และทุกความลังเลของกองทัพ คือปัจจัยที่ทำให้คำถามใหญ่ดังชัดยิ่งขึ้นว่า ระบอบที่สืบทอดมายาวนาน จะอยู่รอดต่อไปได้อีกหรือไม่ กัมพูชากำลังยืนอยู่บนทางแยกสำคัญที่ไม่อาจหวนกลับ และทุกสายตาทั้งในและนอกประเทศกำลังรอคอยบทสรุป เช้าวันหนึ่ง กรุงพนมเปญตื่นขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่หนักอึ้ง เหมือนทั้งเมืองกำลังรอการตัดสินชะตา ระบอบฮุนที่ยืนยงมายาวนานกำลังถูกท้าทายจากทุกทิศ ทั้งเสียงประชาชนที่กึกก้องบนท้องถนน ทั้งแรงกดดันทางเศรษฐกิจที่ทำให้ครอบครัวล้มละลาย และสายตาของเพื่อนบ้านที่เพ่งเล็งไม่วางตา ความรู้สึกนี้ทำให้ผู้คนรับรู้ว่า ประวัติศาสตร์กำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ ประชาชนถามกันเองว่า อนาคตของประเทศจะเป็นอย่างไร หากการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริง จะเป็นเพียงการเปลี่ยนผู้นำ หรือจะเป็นการปฏิรูปทั้งระบบ คำถามเหล่านี้เต็มไปด้วยความหวังและความหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน เพราะไม่มีใครรู้ว่าหนทางข้างหน้าจะราบรื่น หรือเต็มไปด้วยหลุมพราง ท่ามกลางความไม่แน่นอน พลังของคนรุ่นใหม่กลับสดใสและกระตือรือร้นยิ่งกว่าเดิม นักศึกษาที่เคยเพียงนั่งฟังบรรยายในห้องเรียน กลายเป็นแกนนำบนเวทีปราศัย แรงงานที่เคยถูกมองข้าม กลับเป็นหัวใจสำคัญของขบวนการประชาชน เสียงเหล่านี้คือพลังที่ทำให้ถนนทุกสายมีชีวิตชีวา และแสดงออกถึงความฝันที่ไม่เคยถูกได้ยินมาก่อน ในอีกมุมหนึ่งของอำนาจ ผู้นำและทายาทต้องเผชิญแรงกดดันรอบด้าน การเจรจาลับเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีทั้งข้อเสนอให้ถอยเพื่อรักษาเกียรติ และข้อเสนอให้ใช้กำลังขั้นเด็ดขาด แต่ทุกทางเลือกต่างมีความเสี่ยง หากก้าวผิดเพียงครั้งเดียว อาจทำให้ระบอบทั้งระบอบล่มสลายลงทันที ความเงียบในห้องประชุมจึงหนักหน่วงกว่าที่เคย ชาวบ้านในชนบทก็เริ่มพูดถึงสถานการณ์เหมือนเป็นเรื่องของตนเอง แม้จะอยู่ไกลจากเมืองหลวง แต่ทุกบ้านต่างได้รับผลกระทบจากราคาสินค้าที่สูงลิ่ว และการค้าขายที่ชะงักงัน การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จึงไม่ได้จำกัดอยู่ในพนมเปญ หากกระจายไปทั่วทั้งแผ่นดิน คำถามคือ พลังเหล่านี้จะถูกนำไปสร้างสังคมใหม่หรือไม่ มีเสียงลือเล็ดลอดออกมาว่า บุคคลบางกลุ่มในเครือข่ายอำนาจเริ่มมองหาทางเลือกสำรอง มีการติดต่อกับฝ่ายตรงข้ามเพื่อเปิดประตูสู่การประนีประนอม แม้ไม่มีหลักฐานยืนยัน แต่เพียงกระแสนี้ก็ทำให้ประชาชนรู้สึกว่า การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ความฝันอีกต่อไป แต่เป็นความจริงที่กำลังใกล้เข้ามา ผู้คนที่เคยสิ้นหวังกลับมีประกายตาใหม่ พวกเขามองเห็นโอกาสที่จะได้ประเทศที่เป็นธรรมมากขึ้น ได้สังคมที่ประชาชนมีสิทธิ์ออกเสียงจริง ได้รัฐบาลที่ต้องฟังเสียงประชาชน เสียงเหล่านี้กลายเป็นแรงขับที่ผลักดันให้ทุกการชุมนุมยิ่งแน่วแน่และส่งพลัง เมื่อเสียงกลองดังขึ้นในคืนหนึ่ง ประชาชนหลายหมื่นยืนเรียงรายพร้อมชูมือขึ้นสู่ท้องฟ้า แสงไฟจากเทียนไขและโทรศัพท์ สว่างไสวเหมือนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ทุกคนรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่เพียงการประท้วงธรรมดา หากคือการประกาศว่า ประเทศกำลังยืนอยู่ตรงจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในรอบหลายทศวรรษ คำถามสุดท้ายที่ทุกคนอยากรู้คือ กัมพูชาจะเลือกเส้นทางใด จะเดินต่อไปกับระบอบที่เริ่มสั่นคลอน หรือจะหันสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ยังไม่รู้ผลลัพธ์ ไม่มีใครตอบได้แน่ชัด แต่สิ่งที่ปรากฏคือความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า ประวัติศาสตร์กำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ ณ หัวใจของแผ่นดินเขมร